ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ มาในช่วงนี้อย่างที่คุณตั๊กเกริ่นเอาไว้นะคะว่ารูปแบบของการลงทุนณปัจจุบันมันมีหลากหลายนะคะถ้าใครไม่อยากจะใช้เวลาปวดหัวมาจับจังหวะการลงทุนเองใช้
ครับ อืมฮึ ครับ
ดี ซี เอ ก็ดี
ใช่การ ดี ซี เอก็เป็นการเลือกการลงทุนในรูปแบบการเฉลี่ยต้นทุนนะครับในปีปีหนึ่งเนี่ยเงินเดือนคุณออกมาคุณออมทุกปี
ค่ะ อ่า
และที่สำคัญเองบางทีถ้าเกิดวินัยเราอาจจะหย่อนยานไปบ้าง
ค่ะ อืม
การตัดการออมแบบอัตโนมัตินี่ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับวันนี้ติดตามรายละเอียดนะครับในช่วง Go Invest ครับ
การออมเป็นก้าวแรกสู่อิสรภาพทางการเงิน แต่การจะบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้จริงต้องมีวินัย หลายคนที่อยากจะเริ่มต้นการลงทุนในหุ้น แต่ไม่มีเงินก้อน และไม่มีเวลาศึกษาหุ้นเป็นรายตัว การออมหุ้นด้วย ดี ซี เอ จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ
การทุนแบบ ดี ซี เอ มันย่อมาจาก Dollar Cost Average นะครับก็คือการซื้อหุ้นเหมือนการออมนะครับจะเรียกว่าการออมในหุ้นก็ได้นะข้อดีของมันก็คือว่า เราไม่ต้องไปจับจังหวะของตลาดไม่ต้องไปดูว่าตลาดหุ้นขึ้นหรือลงแต่เราใส่เงินซื้อเท่ากันทุกๆเดือนเนี่ยมันทำให้เราได้ผลตอบแทนเนี่ยเท่ากับตลาดหุ้นซึ่งตลาดหุ้นไทยเนี่ยข้อดีคือผลตอบแทนเนี่ย จะว่าเป็นสินทรัพย์ที่ให้เยอะที่สุดก็ได้นะครับประมาณเฉลี่ยประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในระยะยาวนะทำให้คนที่ออมในหุ้นเนี่ยจะได้ผลตอบแทนประมาณนี้เลยโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเลือกหุ้นไม่ต้องจับจังหวะพูดง่ายๆว่าเรา ลดความเสี่ยงนะครับและได้ผลตอบแทนเท่ากับตลาดซึ่งการเท่ากับตลาดเนี่ย ก็ถ้าเทียบกับเงินฝากเนี่ยก็ได้ประมาณสักสิบเท่าในระยะยาวนะดังนั้นการออมที่ดีที่สุดในปัจจุบันเนี่ยมันคือการออมในตลาดหุ้นนะครับซึ่งบัวหลวงเราทำให้ง่ายที่สุดแล้วโดยเราให้ออมลงไปในกองทุน อี ที เอฟ เลยนะครับซึ่ง อี ที เอฟ ก็ทำโดยหลักทรัพย์บัวหลวงซึ่งกระจายความเสี่ยงได้ดีอยู่แล้วนะครับก็แนะนำเนาะสำหรับคนที่อยากจะออมเงินนะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการออมในอัตราเร่งสำหรับการ ดี ซี เอ กับทรัพย์บัวหลวงเราเนี่ยก็ ปกติ ดี ซี เอ เนี่ยคุณจะซื้อเดือนละครั้งนะครับเดือนละครั้งทุกเดือนแต่ปัญหาคือบางครั้งเนี่ย หุ้นมันหวือหวาขึ้นลงนะครับทำให้การเข้าไปซื้อเดือนละครั้งเนี่ยบางทีผลตอบแทนอาจจะไม่ได้ ไม่ได้นิ่งเต็มที่นะครับสำหรับบัวหลวงเราเนี่ย ลดความเสี่ยงตรงนั้นก็เลยเราเอาเงินที่จากลูกค้าเนี่ยที่ออมทุกทุกเดือนเนี่ยนะครับเอามากระจายและให้ซื้อให้ทุกวันเลยนะครับทำให้ผลตอบแทนของพอร์ตเนี่ยมันจะนิ่งมากนะครับซึ่งจริงแล้วคนออมในหุ้นเนี่ยอยากได้ผลตอบแทนที่นิ่งอยู่แล้วนะข้อดีของเราก็คือเราเอาเงินมา ช่วยลูกค้ากระจายความเสี่ยงให้นะครับ
ในการ ดี ซี เอ กับหลักทรัพย์บัวหลวง จะเป็นการลงทุนหุ้นทุกเดือน ในกองทุนรวม อี ที เอฟ ซึ่งมีนโยบายการลงทุนแบบเชิงรับ โดยเน้นการอ้างอิงกับดัชนีต่างๆ อย่าง บี เอ็ม เอส ซี ไอ ที เอช เป็นการลงทุนตามดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ ในบริษัทชั้นนำที่ดีที่สุดในประเทศไทย บี เซ็ต ร้อย ที่มุ่งสร้างผลตอบแทนตามดัชนีเซ็ตร้อยและ บี เอ็ม เอส ซี จี กองทุน อี ที เอฟ ของไทยกองแรกที่มีการคัดหุ้นขนาดกลางและเล็กที่มีธรรมาภิบาลและมีโอกาสเติบโตสูง
ดี ซี เอ ของบัวหลวงเนี่ยเรามีอยู่สามกองนะครับก็เป็น อี ที เอฟ ทั้งหมด อี ที เอฟ ก็คือจริงๆคือกองกองทุนดัชนีนะครับก็เราต้องการผลตอบแทนเท่าดัชนีเนาะนะครับสามกองที่เรามีก็คืออันที่หนึ่งก็ บี เอ็ม เอส ซี ไอ ที เอช นะครับตัวนี้ก็คือหุ้นใหญ่ นะครับหุ้นใหญ่ประมาณสามสิบกว่าตัวที่ครอบคลุมตลาดเซ็ตอยู่แล้วนะครับอันที่สองเนี่ยเป็น B เซ็ต ร้อยนะครับ B เซ็ต ร้อยก็คือหุ้นร้อยตัวของเซ็ตเซ็ตร้อยนั่นเองนะครับอีกอันก็คือ บี เอ็ม เอส ซี จี นะครับเป็นหุ้นเล็กนะครับซึ่งก็พูดง่ายๆทั้งสามกองก็ครอบคลุมตลาดหุ้นไทยทั้งหมดกองที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ย น่าจะเป็น บี เอ็ม เอส ซี ไอ ที เอช นะครับเพราะว่าเป็นหุ้นตัวใหญ่ที่ฝรั่งเวลาเงินเข้ามาเนี่ยก็จะซื้อหุ้นพวกนี้ถ้าสนใจลงทุน ดี ซี เอ กับบัวหลวงเนี่ยเงินเริ่มต้นก็คือ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับมากกว่านั้นก็ได้นะนะครับก็วิธีการก็สามารถโทรมาที่หลักทรัพย์บัวหลวงนะครับที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง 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 นะครับ
การลงทุนแบบ ดี ซี เอ กับหลักทรัพย์บัวหลวง ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่ใช้เงินลงทุนน้อย เริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าพัน บาท ช่วยสร้างวินัยการลงทุนในทุกสภาวะตลาด โดยไม่ต้องติดตามเป็นประจำ เพื่อให้นักลงทุนสามารถบรรลุเป้าหมายการลงทุนในระยะยาวได้
การ ดี ซี เอ นะครับก็คือเรื่องของการตอบโจทย์การออมนะครับบางคนบอกว่ามีรายได้แล้วก็ลบค่าใช้จ่ายค่อยเป็นเงินออมอันนี้กลับหัวกลับหางใหม่นะครับมีรายได้แล้วก็ค่อยออมก่อนแล้วถึงค่อยไปใช้อันนี้เงินออมอยู่กับตัวเราแน่นอนฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า ใช่ค่ะหักออมก่อนเลยนะคะแน่นอนเลยว่าเราจะมีเงินเก็บนะคะและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะที่เราจะต้องมีการประเมินนะคะภาพรวมของการลงทุนเป็นประจำทุกวันนะคะเพื่อที่จะให้ทันกับสถานการณ์การลงทุนกันด้วยซึ่งเช้าวันนี้นะคะหลายๆท่านเข้ามาพูดคุยกับเรานะคะผ่านทาง
ครับ
เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของเราด้วย Money and Banking ที วี นะคะเช้าวันนี้คุณประวิทย์คุณโรจน์คุณจินตนาคุณไพโรจน์คุณธงชัยนะคะคุณมนทนน้องชวนันท์นะคะเข้ามาทักทายกันนะคะแล้วก็บอกว่าเมื่อวานแดงทั้งกระดานต้องบอกว่าวันนี้ก็ใช่ว่าจะไม่แดงนะเดี๋ยวรอดูกันนะคะลุ้นกันตลอดทั้งวันแล้วค่ะจันทร์หน้า
ครับ เออ
สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ